สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกเรืองลดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ขนาดความยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นยาว หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะ ขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามค่ะ สวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จากปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบน ไว้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะคะ เราจะได้แบบนี้ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เห็นนะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดค่ะ เส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่ง ทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เห็นนะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ พลิกริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะนับหนึ่งสองสามนะคะพาดข้ามสามเส้นไป นะจับพาดข้ามสามเส้นนะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเส้นนี้นะจับพาดมาค่ะ สอดเข้ารูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามแบบนี้ นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะในขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามาเลยนะคะ ดึงเข้ามาแบบนี้ให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะนี่นะหนึ่งสองสามนะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาหนึ่งเส้นค่ะพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะนับหนึ่งนับสองนะคะ สอดในรูที่สองนี้นะ นะคะลอดสองเส้นมาแบบนี้ นะคะหนึ่งสองนะคะ ลอดสองเส้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดมา นี่ค่ะ แบบนี้ นะเส้นสุดท้ายนะคะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกริบบิ้นมาด้านนี้นะ นะคะ จับริบบิ้นมาพับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะพับมาด้านหลังไม่ต้องตัดมุมแล้วนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนับข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะนี่นะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะคะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไป เส้นสุดท้ายนะคะสอดเข้าไปในนี้นะ ในกลีบนี้ นี่ค่ะ ก็ดึงมา นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับริบบิ้นกลีบนี้มานะคะด้านนี้ ปล่อยลงมาค่ะ จับบิดมาด้านนี้จับโค้งมาแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็พับลงมาด้านนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่นะ จับพับมา บิดโค้งมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงมาในรูนี้ก่อนนะ คล้องหยิบเส้นที่หนึ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็พับนะคะ สอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ นะคะ สอดเข้าไป นะ เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ ปิดมา ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้นะคะ เหมือนกลีบบัวนะ ดันไว้ด้วยนะคะ ใช้นิ้วโป้งดันดันดันตรงนี้ไว้นะคะ ปลายริบบิ้นจะได้ไม่หลุดตามแรงดึงของเรานะคะ นี่นะ สอดขึ้นไป นะคะ แล้วเราก็พับนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ขึ้นไปนะคะ นะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกเรืองลดานะคะ สวยๆง่ายๆของเรา นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ